กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้สำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาตอบคำถามสุดฮิตเกี่ยวกับในเรื่องของการรับเงินกรณีว่างงานจนครบตามสิทธิ์แล้วเช่นบางคนรับครบ90วันหรือว่า3เดือนแล้วแต่ตัวเองเนี่ยยังอยู่ในช่วงคุ้มครองสิทธิ์6เดือนนะครับจะยังสามารถลงทะเบียนรับเงินว่างงานต่อได้อีกหรือไม่นะครับพร้อมแล้วเรามารับชมผ่านคลิปนี้กันครับ
ก่อนที่จะตอบคำถามนะครับผมขอทบทวนสิทธิ์ในเรื่องของสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานกันก่อนนะครับว่าการที่เราจะใช้สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานได้นั้นจะต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนะครับหากเราจะขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเราจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33เท่านั้นนะครับและจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว6เดือนภายในระยะเวลา15เดือนนะครับดังนั้นเนี่ย ขอตอบตรงนี้ได้เลยว่าในขณะที่ท่านอยู่ในช่วงคุ้มครองสิทธิ์6เดือนจะไม่สามารถใช้สิทธิ์กรณีว่างงานเพิ่มเติมได้อีกหลังจากที่ท่านได้รับสิทธิ์ครบตามจำนวนแล้วเนื่องจากว่าการที่เราอยู่ในช่วงคุ้มครองสิทธิ์6เดือนเราได้สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหรือว่าถึงแม้ท่านไม่ได้สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33แต่ท่านไม่ได้ส่งสมทบมาครบ6เดือนภายในระยะเวลา15เดือนตามสิทธิ์หรือตามข้อกำหนดของเขาท่านก็ไม่สามารถรับสิทธิ์หรือว่าใช้สิทธิ์กรณีว่างงานได้นั่นเองครับผมขอตอบตรงนี้ชัดๆอีกหนึ่งครั้งว่าเมื่อรับสิทธิ์ว่างงานครบตามสิทธิ์แล้วและท่านอยู่ในช่วงคุ้มครองสิทธิ์6เดือนท่านไม่สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์กรณีว่างงานได้อีกครับผม หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ